สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ BM Production นะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการทำโบแบบนี้นะครับแล้วก็สอนวิธีการทำ text ให้มันโค้งๆไปตามโบนะครับผมว่าทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับผม โอเคครับผมอย่างแรกๆเลยนะครับให้เราสร้างสี่เหลี่ยมแนวยาวขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมแล้วย้ายไปไว้ที่จุดกึ่งกลางนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเปลี่ยนสีเป็นสีแดงที่สว่างที่สุดนะครับผมอ่าโทษที โอเคประมาณนี้นะครับทีนี้ให้เราสร้างสี่เหลี่ยม ขึ้นมาอีกอันหนึ่งไว้ข้างๆนะครับผมแบบนี้ ปั๊บ แล้วเราก็ปรับความยาวสี่เหลี่ยมได้ตามใจชอบเลยนะครับผมแล้วแต่ความยาวของโบซึ่งผมจะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันทีนี้นะครับผมให้เราเนี่ย ลากสี่เหลี่ยมเข้าไปข้างในนะผมประมาณเจ็ดครั้งก็ได้นะผมกดชิปค้างไว้แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแบบนี้นะครับผมโอเคแล้วย้ายไปไว้หลังสุดโดยการกด Ctrl Shift บอยไม้ อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับผมย้ายมาไว้แบบนี้ปุ๊บเข้าไปเจ็ดช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแบบนี้นะครับผมย้ายไปไว้หลังสุด ปั๊บพอได้แบบนี้มาแล้วนะครับให้เรามากดตรงนี้ แล้วเราก็กดที่ gradient นะครับผม ทำการดูดสีที่สว่างที่สุด อ่าแล้วสีที่มืดที่สุด ปึ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราปรับองศา gradient โดยการกดตัว G นะครับผมแล้วก็ ลาก แสงจากข้างนอกเข้ามาข้างในนะครับผมอ่าแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับผมทำ gradient ลากเข้ามา จากข้างนอกเข้าไปข้างใน โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วเนี่ยให้เรากดตัว P นะครับผมแล้วก็ทำเก็บส่วนที่เหลือ ข้างล่างโบนะครับอ่า ปั๊บ แล้วก็ดูดสี สีที่มืดที่สุดก็คือสีเงาที่เราทำเอาไว้นั่นเองนะครับผมทำการ Copy ออกมาแล้ว Flip หรือ Reflect นั่นเองนะครับผมปั๊บแบบนี้ แล้วเราก็ ใส่จุดเดิมนะครับทีนี้ให้เราเขียน text อะไรก็ได้เข้าไปนะอย่างผมล้อเล่นยิปซัมผมก็จะเขียนล้อเล่นยิปซัมเข้าไปแล้วก็ขยาย text ให้พอดีพอดีนะครับผม หลังจากนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนสี text ให้มันเข้ากับตัวโบนะครับซึ่งเป็นสีขาว อ่ะปึ๊บทีนี้นะผมให้เราคุมทั้งหมดแล้วกรุ๊ปนะครับ Ctrl G ปึ๊บ ไปที่ Effect นะครับผมไปที่ Warp แล้วก็ เอ อาร์ ซี นะครับ ปรับเปอร์เซ็นต์ได้ตามใจชอบเลยจะเอา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้จะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วแต่งานนะครับผมโอเคกด Enter เราก็จะได้โบที่มีตัวอักษรโค้งแบบนี้ข้างในแล้วนะครับผม ทีนี้พื้นหลังเราก็สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับซึ่งผมจะใส่เป็นสีครีมที่ผมทำเอาไว้นั่นเองนี่ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับการทำโบใน Illustrator สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ